สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เลขเด่นรวมหวยดังนะคะ รวมหวยดัง งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ เลขเด่นรวมหวยดัง แรงเป็นไฟละลายความจน เด่นสี่แล้วก็ห้านะคะ เด่นสี่แล้วก็ห้า มีสี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เด่นห้าก็มีห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด นี่คือเลขเด่นรวมหวยดัง แรงเป็นไฟละลายความจนนั้นเด่น สี่ บนห้าล่างนะคะ ก็มีสี่หนึ่ง ส่วนมั่นใจเต็มร้อย มาหนึ่งนะคะ เป็นเลขหน้าปกของติ๊กฮีโร่เนาะ ท่านชอบหรือไม่คะ เลขงวดนี้ ส่วนมากเขาจะมาสี่นะคะ อย่างชุดเดียวรวยไปเลยมาสี่ ตัวจับคู่ไม่ค่อยจะเข้าเนาะ แต่ตัวเด่นมักจะเข้า ราชาตัวเด่นมาหนึ่งนะคะ มาหนึ่ง อาจารย์ธนูเทพล่างมาห้านะคะ มีห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้า เฮ้ย เสาชิงช้าแปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็ล่างมาศูนย์นะคะ ก็มีหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ เลขงวดนี้แอดมั่นใจราชาตัวเด่นนะคะ แอดมั่นใจราชาตัวเด่น มาหนึ่งนะคะ มาหนึ่งตัวเด่นนะคะ มาหนึ่ง แล้วก็ชุดเดียว มาสี่นะคะ มาสี่รวยรับเฉพาะมาหนึ่งนะคะ มาหนึ่ง มาหนึ่งนะคะ มาดูผีเสื้อแดง ผีเสื้อแดงมาเจ็ดล่างนะคะ เจ็ดล่าง ทัพขุนศึก มาแปด บนหนึ่งล่างนะคะ แปดบนทัพขุนศึกนี้ตัวเด่นของเขามักจะเข้าเนาะแต่ว่าตัวจับคู่ของเขาเนี่ย ก็ลองให้ท่านเอาไปพิจารณาหน่อยนะ ก็คือเลขแปดหนึ่งแล้วก็แปดห้า เลขล่างหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ด ส่วนเลขฟันธงมาเก้านะคะมีหนึ่งเก้าแล้วก็สี่เก้า หวยปูอันนี้เข้าบ่อยนะคะตัวเด่นของเขา หวยปูนะคะ เลขหวยปูนั้นมาห้ามาศูนย์นะคะห้าศูนย์ แล้วก็ห้าแปด เปิดจริงทีเด็ดมาสี่ มีสี่ศูนย์สี่เก้า ไก่งาม หกหนึ่ง หกสี่ เจ้าแม่ยิปซีมาเก้านะคะมาเก้า มาสังเกตดูเลขหนึ่งจะมาแรงนะคะ ฟันธงกับอาจารย์เสือ มาห้านะคะมาห้า มีห้าศูนย์กับห้าสี่ฟันธงบน ห้าหกกับห้าแปด เลขงวดนี้มาหนึ่งนะคะ ไก่งามมาหกหนึ่ง เก้าเซียนสมาธิ บนมาสี่ ล่างมาศูนย์ นกตาทิพย์งวดที่แล้ว ไม่เข้านะคะงวดนี้มาหนึ่งนะ มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปด เลขหนึ่งแปดก็มาแรงเนาะ งวดนี้แอดมาชอบเลขห้าแปดนะคะ ห้าแปด หนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดแปดห้าหนึ่ง หรือหนึ่งห้าแปด เลขเด่นรวมหวยดัง เด่นหนึ่งนะคะเด่นหนึ่ง นี่ค่ะเด่นหนึ่ง เจ้าแม่ยิปซีเด่นเก้านะคะเด่นเก้า ท่านชอบ อาจารย์ไหนสำนักไหน เอาลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ส่วนเลขหน้าปกของติ๊กฮีโร่นั้นมาหนึ่ง เลขหน้าปกของ เลขหน้าปกของ ของอะไรนะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนาะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ มาสี่นะคะ เลขหน้าปกมาสี่ แล้วก็เลขหน้าปกของ มา เลขหน้าปกของธงชัย ธงชัยมาหนึ่งนะคะ มาหนึ่ง ท่านคิดว่า หนึ่งงวดนี้จะเข้าหรือไม่ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แปดห้าหนึ่ง เป็นเลขเด่นของติ๊กฮีโร่เนาะ แปดห้าหนึ่ง สรุปแล้วเลขเด่นรวมหวยดังนั้นเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งมากที่สุดนะคะ รองลงมาก็คือ สี่แล้วก็ห้านะ สี่แล้วก็ห้าสำหรับเลข บนนะคะ ส่วนเลขล่างนั้น ฟันธง ทรงพลัง เลขล่างนั้นมาหนึ่ง ฟันธงล่างมาสาม เอาตัวนี้ไปพิจารณาก็แล้วกันนะคะ และคิดว่า ของอาจารย์ธนูเทพเข้านะคะ งวดนี้ห้าบนห้าล่างไหม เนาะ ของอาจารย์ธนูเทพ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เลขล่างนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตาม เลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่า หนึ่งมานะคะ หนึ่งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวรองลงมาก็คือเลขสองนะคะ สอง สองแล้วก็ สี่นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งสี่สองก็ได้ ที่ดังๆนะ ที่เด่นๆเนาะ หลายสำนักที่เข้าเข้านะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ อาจารย์ธนูเทพ ล่างมาห้านะคะ ล่างมาห้า หรือจะเป็นเลข หนึ่งห้าก็ได้นะคะ จะเป็นหนึ่งห้าก็ได้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ